หลังจากใช้งานมา 6 เดือนแล้วจะเป็นอย่างไรไปดูกันครับเพื่อนๆครับและนี่ก็คือกรอบใส่ป้ายภาษีรถยนต์ที่ผมติดตั้งไว้เมื่อประมาณ 6 เดือนที่แล้วนะครับซึ่งตอนติดตั้งผมก็ได้ถ่ายทำคลิปรีวิวกรอบใส่ป้ายภาษีตัวนี้ไว้ด้วยนะครับซึ่งผมต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับที่ให้การตอบรับดีมากๆเลยนะครับโดยคลิปนี้มียอดเข้ามาชมถึง 300,000 กว่าวิวเลยนะครับและเพื่อนๆก็สั่งซื้อกรอบใส่ป้ายภาษีรถยนต์ตัวนี้ไปใช้กันเยอะแยะมากมายเลยนะครับซึ่งในคลิปนั้นก็มีเพื่อนๆสงสัยเกี่ยวกับความคงทนของการใช้กรอบป้ายภาษีตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นกาวที่ใช้ในการยึดติดประมาณว่ากาวตัวนี้จะยึดติดกรอบได้ดีและอยู่ได้ยาวนานขนาดไหนนะครับซึ่งตอนนี้ก็ผ่านมาถึง 6 เดือนแล้วนะครับผมก็เลยตั้งใจจะมาถ่ายคลิปนี้เพื่ออัปเดตว่ากรอบตัวนี้เขายังใช้งานได้ดีหรือเปล่า สภาพกรอบเป็นอย่างไรกาวเป็นอย่างไรบ้างนะครับหลังจากที่ผมสังเกตดูแล้วนะครับลองถอดป้ายภาษีออกมาดูแล้วนะครับก็ทั้งตัวอะคริลิกและกาวนั้นยังอยู่ในสภาพดีเหมือนกับตอนที่ติดตั้งใหม่ๆเลยนะครับเพื่อเป็นการเพิ่มความมั่นใจให้กับเพื่อนๆที่กำลังลังเลว่าจะซื้อกรอบใส่ป้ายภาษีตัวนี้ไปใช้ดีหรือเปล่านะครับผมก็เลยพาเพื่อนๆมาดูกรอบป้ายภาษีที่ผมติดตั้งไว้ที่หน้ารถของคุณภรรยาของผมอีกอันหนึ่งนะครับซึ่งอันนี้ผมติดตั้งก่อนรถของผมอยู่ 2 เดือนนะครับเท่ากับกรอบที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในคลิปตอนนี้มีอายุถึง 8 เดือนแล้วนะครับสภาพก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในคลิปวิดีโอเลยนะครับก็ไม่ต่างอะไรกับที่ติดตั้งไว้ที่หน้ารถของผมเลยนะครับซึ่งรถคันนี้ก็ถือว่าเป็นรถที่ใช้บ่อยที่สุดในบ้านแล้วนะครับเพราะว่าคุณภรรยาผมต้องขับรถคันนี้ไปส่งลูกไปโรงเรียนทุกๆวันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้น่าจะช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับเพื่อนๆที่กำลังลังเลว่าจะสั่งกรอบใส่ป้ายภาษีรถยนต์ตัวนี้ไปใช้งานกันหรือเปล่านะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจผมก็ทิ้งพิกัดร้านไว้ในตะกร้าด้านล่างซ้ายมือของคลิปวิดีโอนี้ให้แล้วนะครับส่วนราคาก็สบายกระเป๋ามากๆนะครับไปตามกันได้เลยครับ